คำถามหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยคุณเช็คได้ว่าตอนนี้คุณกำลังใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการจริงๆหรือเปล่า นั่นก็คือคำถามที่ว่า ถ้าเกิดตอนนี้ วินาทีนี้คุณต้องตายลงไป คือละทิ้งออกจากร่างกายนี้ คุณจะนอนตายตาหลับไหม คุณจะมีอะไรให้ต้องห่วงกังวลไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ฉันสามารถลาจากโลกนี้ไปได้อย่างสงบ เพราะฉันได้ทำทุกอย่างที่ฉันควรจะทำอย่างดีที่สุดแล้ว นั่นแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว ขอให้คุณเดินไปในทิศทางนั้นต่อไป แล้วก็มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าคำตอบของคุณคือ ฉันยังไม่พร้อมที่จะตายตอนนี้ ฉันมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำ ลูกฉันก็ยังไม่โต พ่อแม่ฉันก็ยังไม่ได้ชื่นชมกับความสำเร็จของฉันเลย ถ้าคำตอบของคุณคือข้อนี้ ตอนนี้คือเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะเริ่มหันเห ชีวิตของคุณไปในทิศทางที่เมื่อคุณลาจากโลกนี้ไปแล้ว คุณไม่มีอะไรให้ต้องเสียดาย ไม่มีอะไรให้ต้องเสียใจ ไปในทิศทางที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะเป็นมันจริงๆ